นี่คือพอคนนักธุรกิจเข้าไปทำก็จะเจอหลุมพรางเฮ้ยลึกไม่จำกัดชั้นใช่ไหมก็ก็จะถามกันอย่างเงี้ย
อ่า
ลึกไม่จำกัดใช่ไหมโอ้ดีเลยอย่างเงี้ยกินยาวลงไปเลย
อ่า อ่า ไม่จำกัดเลย
ใช่ แต่เขาล็อกการจ่าย
แต่ ในเป็นรอบวัน
ต่อวันอ่ะสมมติคะแนนทีมอ่อนเรามาวันนี้ก็ฝั่งฝั่งแข็งมีล้านหนึ่ง
<coughs> ครับ
ฝั่งอ่อนมาห้าแสนเนี่ย
ครับ
โอ้วันนี้ volume มาห้าแสนเลย น่าจะคำนวณทั้งห้าแสนไหมน่าจะคำนวณทีมอ่อนให้ทีมแข็งทั้งห้าแสนเลยไหม
อ่า อืม
balance
อืม เขาเขาคำนวณคำนวณไหมครับอาจารย์
เขาก็คำนวณแต่เขาจะมี limit ไง สมมติว่าให้วันเนี้ย
แต่ไม่จ่ายหมด
เขาให้ limit การคำนวณเราแค่แสนคะแนน
ครับ
ที่เหลืออีกสี่แสนอ่ะ ก็จะล้างทิ้ง
ไม่เก็บด้วย
ไม่เก็บก็กลายเป็นศูนย์
อ่า อันนี้มันเราเรากำลังพูดถึงทีมอ่อน
มัน อ่าทีมอ่อนแต่ทีมแข็งล้านหนึ่งยังมีเหมือนเดิม
ครับผม ยังมีอยู่
แต่วันเนี้ยทีมแข็งมาห้าแสนแต่คำนวณให้เราแสนเดียว
ครับ ครับ
แล้วผลงานเราอีกสี่แสนล่ะ
หาย
อ่าหายแทนที่จะเก็บไว้คำนวณวันพรุ่งนี้ไหม
ครับ อืม
ไม่เก็บ
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องมีออเดอร์ใหม่
ครับ
มียอดใหม่เข้ามาเพื่อตบทีมแข็ง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยบอกใช้คำนี้ว่า ทุกคนอ่ะไม่สามารถชนะแผน binary ได้ นอกจากจะมีการแพ็คโครงสร้าง แล้วค่อยๆแจงคะแนนไป
อืม อ่า
วันนี้แล้วก็กักคะแนนไว้แจงพรุ่งนี้
ครับ
อันนี้ก็คือต้องทำมือ
ครับ
ซึ่งถ้าคนที่ control ระบบไม่ได้ ไม่ได้เก่งแบบนั้น มันก็ไม่สำเร็จ
อืม อย่างนี้ที่เขาบอกว่า
ครับ
binary เนี่ย จ่าย infinity ข้างล่างมีกี่คนจ่ายให้เราหมด
ครับ
ก็ไม่จริงสิอาจารย์
คือมันจ่ายในคะแนนที่มี limit อยู่
ครับ
แต่ถ้าถามว่าถ้าคะแนนรวมทั้งก้อนลึกลงไปนะ
อ่า
อ่าไม่เกินแสน อันนี้เขาก็จ่ายให้เราหมด
อ่า
แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิดล้นคะแนนหรือคะแนนเกินขึ้นมา
ครับ
ก็จ่ายไม่หมดสิ ที่เหลือก็ตัดทิ้งไง
ครับ ถ้าจ่ายหมดก็บริษัทก็
ครับ เขาเรียกว่า overpay
overpay ใช่ไหมครับ
ครับ ซึ่งแผน binary มันเสี่ยงในการ
อืม
overpay เพราะว่าเนี่ยลึกไม่จำกัดชั้นนี่แหละ
ครับ ครับ
อ่าสองก็มีแค่สองข้าง
อ่า
คือถ้าเจอคนเซียนเซียนเทพๆมาเนี่ยเขาก็จะมีการวางโครงสร้าง
วางโครงสร้าง
ทีละเม็ดเลยนะ
อ่า
แล้วก็ดักนู่นดักนี่ทำให้ตบชิ่งไปหลายเด้ง คนหนึ่งเก็บหลายเด้งหมายถึงว่าตบตบ
อ่า ครับ
balance ลงไปคะแนนเม็ดเดียวเนี่ยตบซ้ายตบขวา
ครับ
เด้งไปหาเม็ดบนเนี่ย ก็ทำให้การเรียกแผนมันโยโย่มันมัน
อืม
overpay ง่าย
ครับ
นะครับ ประมาณนี้
นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่บริษัทที่นำแผน binary ไปใช้ส่วนใหญ่ปิดตัวลง
อ่า ก็ยัง
ใช่ไหมครับ
คือคือคนทำแล้วไม่ค่อยได้ตังค์ไง
ครับ
เพราะสุดท้ายอย่างที่บอกอ่ะ มันโตข้างเดียว
เนี่ย
ครับ มันมีคะแนนทีมแข็งมันกินไม่ได้ไง มันต้องมีคะแนนทีมอ่อนมาด้วย
ก็ ครับ